เฮ้ย โฟกัสถูกจับอยู่นี่
พี่ฟิล์มดิพี่ฟิล์มจะโฟกัสด้วยพี่ฟิล์มโฟกัสอยู่ในกล่องโอ้ยพี่ฟิล์ม
คือไงอ่ะโอ้ยซอมบี้มายิง
ไปไหน
โหดูสิอากาศร้อนแบบนี้นะหญ้าตายหมดแล้วเนี่ยต้องมารดน้ำอีกอากาศก็ร้อนไม่ใช่เบา น้ำก็ร้อน
ได้เวลาออกล่าแล้ว
ทำไมวันนี้บ้านเรามันเงียบแปลกๆเนี่ย อากาศร้อนมากเลยเนี่ย ที่นี่ที่ไหนเนี่ย กล่องเต็มไปหมดเลยอะ ทำไมมึนหัวอย่างนี้เนี่ย แต่เมื่อกี้เราจำได้ว่า เรากำลังรดน้ำต้นไม้อยู่ แล้วเหมือนมีใครจับแขนเรามา แล้วเราก็สลบ แล้วเราก็มาอยู่ที่นี่ เฮ้ยอย่าบอกนะว่าเราโดนจับตัวมา เฮ้ยแขนโดนล็อกด้วย ตายแล้วตาย เราโดนจับมาแล้วเนี่ยตอนนี้เราอยู่ที่ไหนอะทำไมกล่องล้อมรอบเต็มไปหมดเลยอะ ช่วยด้วยตายแล้วแล้วเมื่อกี้เราโดนใครจับมาเนี่ยเห็นแต่แขนไม่เห็นหน้าเนี่ยเฮ้ยตายแล้วทำไงดีตาย แขนก็ขยับไม่ได้ ดีเฮ้ย เฮ้ยเรามาอยู่ที่ไหนเนี่ยเฮ้ย กล่องก็สูงสูงเฮ้ย เราโดนจับมาอย่างนี้จะทำยังไงดีเนี่ย ช่วยด้วยช่วยด้วยไม่ได้ยินฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ช่วยด้วยช่วยด้วยฝั่งนี้ฝั่งนี้ช่วยด้วย ตายแล้วช่วยด้วย โอ๊ยตายแล้วไม่มีใครอยู่เลยไม่มีใครได้ยินเลยอะหรือว่า เราต้องติดอยู่ในนี้ไปตลอดกาล
โอ้ยอะไรเนี่ย แล้วเปิดน้ำทิ้งไว้ทำไมเนี่ย ปิดก่อนโอ้ย อะไรเนี่ยเปิดน้ำทิ้งไว้ก็เปลืองค่าน้ำอีก เฮ้ยแล้วนี่กล่องอะไรเนี่ยโฟกัสเล่นอะไรไว้เนี่ย บ้านเราไม่มีกล่องกระดาษเยอะขนาดนี้นะโฟกัสไปแอบซื้อมาตอนไหนเนี่ย
เฮ้ยเสียงใครคุ้นๆ เสียงเหมือนพี่ฟิล์มเลยอะ
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าโฟกัสกำลังเล่นเอาตัวรอดอยู่ไหนดูซิว่าข้างในเป็นยังไงแอบดูหน่อยละกัน
เฮ้ยพี่ฟิล์มนี่พี่ฟิล์มจะโฟกัสด้วยพี่ฟิล์มโฟกัสอยู่ในกล่อง
เฮ้ย โฟกัสถูกจับอยู่นี่
พี่ฟิล์มจะโฟกัส
เฮ้ย อะไรเนี่ยเหมือนจะเอาออกไม่ได้ด้วยเนี่ย เฮ้ยใครอะเฮ้ยซอมบี้ว้ามาได้ไง
ไหน
แย่แล้ว
ไปไหน
ถ้าเป็นแบบนี้เราต้องหาวิธีรับมือกับซอมบี้ไม่แย่แล้วโฟกัสเดี๋ยวพี่มาช่วย
มานี่ มานี่ <laughs> ยังอยู่ดีอยู่ไปไหนแล้วว่าจะมาช่วยไม่ใช่เหรอ <laughs> มาสิจะได้จับมาอยู่รวมกันเลย
นี่ฟิล์มมาแล้วโฟกัสฟิล์มมาพร้อมกับอาวุธคู่ใจปืนฉีดน้ำสองกระบอกดู เห็นไหมสามารถยิงช่วยโฟกัสได้แน่นอนแต่ซอมบี้โผล่มานะเราจะยิงไม่ยั้งเลยด้วยปืนสองกระบอกนี้
ช่วยด้วย
ฮะช่วยไงอะ ช่วยไงเนี่ย
โอ๊ยพี่ฟิล์ม
ช่วยไงอะโอ้ยซอมบี้มายิง
ไปไหนโอ๊ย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 นี่อะไรเนี่ย โอ๊ยปืนเหรอไม่กลัวหรอก
ซอมบี้นะ
ช่วยด้วย
นี่
ช่วยผมกันด้วย
ได้ผมช่วยโฟกัสเองถึงจะพาเขาด้านนี้ฮัลโหล
โอ๊ย
เข้ามาช่วยแล้วโฟกัส
พี่ฟิล์ม
จะไปไหน
ไอ้
เราจะร่วมมือพลังกันเราจะส่องเบอร์นี้ยิงซอมบี้อาจารย์
หนีไปไหน โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยอะไรเนี่ยโอ๊ย โอ๊ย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 ทำไมปืนมันแรงจังโอ๊ย
ตายอ่ะโอ๊ยน้ำกระเด็น
โอ๊ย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 โอ้ยปืนอะไรมันแรงจังเนี่ยเฮ้ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยข้าไม่ยอมหรอกเฮ้ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ไม่ไหวแล้ว
ตายแล้ว ตายแล้ว ซอมบี้ตายเฮ้ยซอมบี้ตายแล้ว
เราป้องกันตลอดโฟกัส หุยอย่างนี้ซอมบี้ก็ไม่กล้ามาจับพวกเราแล้ว
แน่นะพี่ฟิล์มโฟกัสขอบคุณมากเลยนะที่มาช่วยโฟกัสอ่ะนี่นะกุญแจมืออะไรเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกโฟกัส
ไม่ใส่แล้ว
พี่ก็แค่ผ่านมาแถวนี้เท่านั้นแหละ
โอ๊ย
เพื่อความสุขของสันติภาพของโลกใบนี้
ไม่น่าชมเลยไปดีกว่า
ขอบคุณที่รักกันนะ ขอบคุณที่มีกันนะ โอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไร เพื่อเติมความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะ อยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอ ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธอ อยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน